ทุกข์เพราะความหิว เพราะความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย การปวดอุจจาระปัสสาวะ การประกอบกิจการงาน การป่วยไข้ไม่สบายความปรารถนาไม่สมหวัง และความตายจะเข้ามาถึง ทุกอย่างมันทุกข์ แล้วต่อมาท่านก็สอนวิธีลัด ท่านบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งฌานโลกี พวกเธอทั้งหมดมีการคล่องตัวมาก การคล่องตัวในการในฌานโลกีอย่าทะนงตัวว่าเป็นคนดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งฌานโลกีมีสภาพไม่แน่นอน ประเดี๋ยวก็ขึ้นประเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวถอยหน้าเดี๋ยวก็ถอยหลัง ถ้าเวลาร่างกายทรุดตัวลงฌานโลกีจะเสื่อม หรือไม่เช่นนั้นบางทีอารมณ์เผลอนิวรณ์เข้ากวนใจเมื่อไรอารมณ์ก็เสื่อมเมื่อนั้น คำว่านิวรณ์ก็หนึ่งคือหนึ่งความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ข้อที่สองก็คืออารมณ์ไม่พอใจ ข้อที่สามความง่วง ข้อที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านมากเกินไปข้อที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ นิวรณ์ทั้งห้าประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเข้ามาเกาะใจฌานก็เสื่อม จงอย่าสนใจในด้านของนิวรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเธอองค์นี้ ท่านหันมาทางอาตมา เธอปรารถนาพุทธภูมิก็จริงแหละเธอว่าคำว่าพุทธภูมินี่ หมายถึงว่าการศึกษาวิชาเป็นครู การจะเอาแต่ฌานโลกีอย่างเดียวนี่มันไม่ได้ ต้องใช้กำลังวิปัสสนาญาณเข้าช่วยให้หนัก ถ้าครูโง่ ก็ไม่มีใครเข้ามาเป็นลูกศิษย์ นั่นหมายความว่าการทรงฌานโลกีเนี่ยยังมีความโง่อยู่มาก ฌาน1 2 3 4 5 6 7 8เธอสามารถจะทำเมื่อไรก็ได้ แต่ว่าถ้าจะถามเธอว่าเวลานี้สัญญาสามเธอละได้ไหมเธอก็ตอบว่าไม่ได้ สัญญาห้าละได้ไหมเธอก็ตอบว่าไม่ได้ สัญญา10ละได้ไหมเธอก็ตอบว่าไม่ได้ ฉะนั้นการทรงฌานโลกี ในเมื่อยังไม่สามารถทำลายสังโยชน์ทั้ง10ประการได้จะถือว่าฉลาดไม่ได้จะถือว่าเป็นคนโง่ นี่ขอบรรดาผู้ฟังผู้อ่านรับทราบไปด้วยนะ นี่ต่อมาท่านก็แนะนำเรื่องการศึกษาสังโยชน์10 ประการ เพื่อการศึกษาสังโยชน์10 ประการในความจริงไม่ใช่ของหนัก เป็นของเบา เราต้องทำแบบเบาๆอย่างสมัยพระพุทธเจ้าท่านเทศให้คนฟัง คนเขาฟังคนที่เขาฟังนั้นเขามีความฉลาด เขาฟังแล้วเขาก็คิดตาม ในเมื่อคิดตามจิตก็มีผลตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน แต่ว่าคนสมัยนี้พระสมัยนี้หายาก ที่ฟังแล้วคิดตามนี่หายากมีแต่จำอย่างเดียว ดีไม่ดีก็จำไม่ได้อีกด้วย วิธีคิดตามก็มีง่ายๆเป็นของไม่ยาก เมื่อท่านพูดถึงสังโยชน์3 ประการ ท่านก็ต้องจำว่าสังโยชน์คือกิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดใจ พูดง่ายๆก็คือความชั่วที่เข้ามาดึงใจไม่ให้เข้าไปถึงความดี อันดับแรกมี3 อย่างคือสกายคตา ก็คือ1สกายทิฏฐิ2วิจิกิจฉา3ศีลปตปรามาส สำหรับในตอนต้นเราจะตัดสังโยชน์3ก็จงอย่าละเมอเพ้อฝัน ไปนำเอาอารมณ์พระอรหันต์มาใช้ ที่ทำกันไม่ได้จริงๆนะเพ้อไป แต่ความจริงสังโยชน์3ของพระโสดาบันกับสกิทาคามี เป็นของง่ายๆนั่นคือหนึ่งนึกถึงความตาย ท่านก็หันมาถามว่าพวกเธอทั้งหลายเคยนึกถึงความตายไหม ทุกองค์ก็ตอบว่านึกทุกวันพระเจ้าค่ะ นึกทุกวัน แต่ความจริงเรื่องความตายนี่ต้องนึก ถ้าไม่นึกถึงความตายฌานมันเสื่อม อารมณ์จิตมันกำเริบ ต้องความตายเข้าคุมแต่ยอมรับความจริงว่ามันตายจริง ท่านถามว่าประการที่สองเธอมีความสงสัยในพระไตรสรณาคมไหม คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ก็ตอบได้ว่าไม่สงสัย ประการที่สามเธอมั่นใจในศีลไหม ว่าเธอเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ผุดผ่อง ก็กลับเรียนท่านบอกว่าข้อนี้ไม่มั่นใจเพราะศีลละเอียดมากศีลของพระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านอภิสมาจาร อภิสมาจารนี่ละเมิดเรื่อยๆท่านบอกว่าอภิสมาจารนี่ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องของจริยาเล็กน้อย ก็ไม่น่าจะสนใจนัก ตั้งใจระวังก็เหมือนกัน ระวังสิกขาบทที่มีความสำคัญยิ่งกว่านั้น อย่างปาราชิกสังฆาทิเศษทิสกีปาจิตตีปาจิตตีเป็นต้น นอกจากนั้นเป็นส่วนปฏิบัติเป็นเรื่องของจริยาอาจจะมีการละเมิดบ้างไม่สำคัญ ก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่หนักใจ ท่านบอกว่าไม่หนักใจและจงอย่าคิดว่าได้นะ จงคิดว่าอันดับแรกก่อนที่เราจะหลับหรือเราจะนอนก่อนที่จะทำอะไร เมื่อลืมตาขึ้นมาก่อน ก็ดูกำลังใจ ว่ากำลังใจเวลานี้ของเราต้องการสงัดหรือต้องการคิด การปฏิบัติทางจิตนั้นจะฝืนกำลังใจ ถ้ามันลืมตามีความรู้สึกขึ้นมากำลังใจต้องการความคิดก็ให้มันคิด เพราะกรรมฐานสอนไว้แล้วตั้ง40อย่าง มีอารมณ์คิด29อย่าง มีอารมณ์ทรงตัว11อย่าง ชอบใจกองไหนทำกองนั้น เวลาที่จะคิดก็เหมือนกันไม่จำเป็นว่าต้องคิดเฉพาะกองนั้นเฉพาะกองนี้ จะเป็นกองใดกองหนึ่งก็ได้อย่างอสุภกรรมฐานก็ได้มรณานุสติกรรมฐานก็ได้กายคตานุสติกรรมฐานก็ได้ และอะไรก็ได้ตามชอบใจคิดให้มันถูกว่าเวลานี้เราคิดนอกเหนือกำลังของกิเลส ฉะนั้นการศึกษาเฉพาะจุดใดจุดหนึ่ง ก็ถูก แต่ก็แพ้ความดีง่าย ต้องศึกษาให้รอบตัวในกรรมฐาน40ใช้ได้ให้คล่องทุกอย่าง ท่านถามเธอว่าท่านถามว่าในกรรมฐาน40เธอหนักใจกองไหนบ้าง ก็กราบเรียนท่านบอกว่ากรรมฐาน40ไม่มีอะไรหนักใจเลย เวลานี้ตามความเข้าใจของตัวเองคิดว่าคล่องทุกอย่างท่านตอบว่าใช่ เธอมีความคล่องจริงแต่อย่าลืมนะ ว่าเธอยังไม่สามารถทำลายนิวรณ์ได้ นิวรณ์นี่เป็นตัวชั่วร้ายมาก เป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง จะต้องพยายามทำลายนิวรณ์ให้ได้ด้วยสัญญชน์ ก็ถามท่านบอกว่าปรารถนาพุทธภูมิ ต้องตัดสัญญชน์หรือ ท่านบอกว่ามันก็ไม่มีความจำเป็น ไม่จะปรารถนาพุทธภูมิหรือไม่ปรารถนาพุทธภูมิก็ตามต้องตัดสังโยชน์ให้ได้ ถ้าตัดสังโยชน์ไม่ได้สามข้อไม่ได้เราก็เป็นเหยื่อของอบายภูมิ เรายังมีโอกาสลงนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานมันจะดีหรือ ก็กราบเรียนท่านบอกว่าไม่ดี ในเมื่อท่านเราได้บอกว่าถ้ามันไม่ดีก็จงเลิกเสียเลิกคิด ว่าพุทธภูมิไม่ควรกับการปฏิบัติ ในสัง